ก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมค่ะถัดจากห้องเรียนเนี่ยมันมีอะไรให้เรียนรู้ได้อีกเยอะแยะเลยนะคะเราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกคนแล้วก็ทุกเหตุการณ์มันชอบอะค่ะรู้สึกว่าสนุกทำสุดความสามารถเท่าที่เราจะทำได้ก็น่าจะต้องทำให้ที่สุดของเราอย่างเงี้ยค่ะประเด็นหลักๆเลยนะคะที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมกับโครงการ Sun of Peace ก็คืออยากใช้ชีวิตให้มีคุณค่าค่ะ
ชอบนั่งสมาธินั่งแล้วมีความสุข ผมก็อยากจะแชร์ความสุขนี้ให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้ครับว่ามีความสุขภายในอยู่ เห็น ตัวอย่างที่ดีครับจากนักสร้างบารมีรุ่นพี่ครับที่เขาได้สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมครับผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งดีๆนั้นด้วยเป็นลูกพระธรรมครับอยากจะสารงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับนำวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
ความตั้งใจที่ดีสำคัญเสมอ The Sun of Peace รับสมัครชายหญิงที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี อายุไม่เกิน 30 ปี เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรและศึกษาต่อต่างประเทศ รับสมัครวันนี้ถึงวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0896976280 0875155750